วันนี้อาตมาภาพก็ได้มาบันทึกนะเรียกว่ามาให้ธรรมะสาระประโยชน์
ครับ
มีแต่คุณไม่มีโทษมีแต่ประโยชน์โทษไม่มีเอามาบอกมากล่าวมาเล่าให้โยมได้ฟัง
ครับ
ถึงหลักสัจธรรมคำสอน
ครับ
ขององค์สมเด็จพระชินวรศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ที่ทรงแสดงไว้ สังคมเราตอนนี้บ้านเมืองเราตอนนี้ ก็ถือว่า อยู่กลางๆคำว่ากลางๆเนี่ยมันดีและไม่ดี
ครับ
และสังคมของเราเนี่ยในตอนนี้นะก็หวาดระแวงกันไปหมดแล้ว
ครับ
ในเรื่องการ ดำรงตัวดำรงตนจะทำตัวยังไงอยู่ในสังคมให้อยู่รอดปลอดภัย
ครับ
การที่เรา เกิดมาเป็นมนุษย์เขาบอกว่ายากที่สุดมาเจอพระพุทธศาสนา การเป็นมาของมนุษย์นั้น การกระทำของมนุษย์นั้นแต่ละคนแต่ละท่านเดี๋ยวนี้สังคมเพราะว่าโลกนะมันพัฒนาลุกล้ำนำหน้าไปเยอะ
ครับ
นะก็ได้เจอเจอสิ่งอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ
การที่เราจะใช้ชีวิตดำรงตัวดำรงตนอยู่ในสังคมให้อยู่รอดปลอดภัยนั้น ถ้าพูดไปแล้วเราต้องอ้างเป็นพระพุทธพจน์บทพระบาลีว่า นะอกตังทุกขตังเสยโยความชั่วทั้งหลายไม่ทำเสียเลยดีกว่า
ครับ
เมื่อทำแล้วเป็นทุกข์กายทุกข์ใจ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้สติใช้ปัญญา ใช้ความนึกคิดพิจารณาว่าการกระทำนั้นมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง คนเรานั้นต้องใช้สติใช้ปัญญาอย่าใช้อารมณ์การที่ใช้อารมณ์นั้นชีวิตมันชิบหายทุกราย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสังคมใดบุคคลหนึ่งบุคคลใด นะที่เข้ามาชมในรายการคัมภีร์นิว นะของอาจารย์อนุชาทรงศิรินะหรือว่าคุณแดงเอกคัมภีร์ก็ตามที การที่เราจะดำรงตัวดำรงตนอยู่ในสังคมนั้น เราต้องตั้งองค์ประกอบคือธรรม นะห้าประการดังที่พระพุทธเจ้าให้ไว้แล้วว่าปาณาติปาตาอทินนาทานากาเมสุมิจฉา
ครับ
มุสาวาทาและสุราเมรยะ คนเรานั้นถ้าไม่ประมาทในชีวิต ถ้าเรารักษาศีลศีลก็รักษาเรา
ครับ
ถ้าเราไม่รักษาศีลศีลก็ไม่จำเป็นต้องรักษาเรา
ครับ
เพราะเรานั้นเดินออกนอกกรอบนอกศีล เราไม่มีศีลไม่ได้เอามาประพฤติวัดปฏิบัติอะไรเลย แล้วก็ดำรงตัวดำรงตรงแบบผิดๆบางคนไม่เชื่อกรรม
ครับ
กรรมส่งผลไม่เชื่อเวรไม่เชื่อกรรมนะดังที่อาตมาภาพนายกมาบอกว่าอกตังทุกขตังเสยโยความชั่วทั้งหลายไม่ทำเสียเลยดีกว่า
ครับ
เมื่อเราทำแล้วเดือดร้อนตัวเอง ผิดศีลผิดธรรมแล้วบ้านเมืองก็กีดกันเราออกจากสังคมเพื่อเอาไปกักขังหน่วงเหนี่ยวไว้
ครับ
จนกว่าจะเปลี่ยนพฤติกรรมให้ดีขึ้นรัฐก็จะคืนเรากลับสู่สังคม
อืม
ตอนนี้ในสังคมนี้นะมีคนกระทำความผิดเยอะแยะมากมาย
ครับ
บางคนเดินผิดเดินพลาดถูก สังคมสบประมาทพลาดพลั้ง เพราะว่าไม่ได้ใช้สติเอาแต่ความสนุกคึกคะนองไปต่างๆนานา
ครับ
จะพูดจาจาอะไรแต่ละครั้งแต่ละอย่างมองดูมันหยาบคาย และและสังคมที่นำเสนออาตมาภาพขอฝากไว้ การที่เรานำเสนออะไรทั้งหลายทั้งปวงนั้นจงใช้สติใช้ปัญญาใช้ความนึกคิดพิจารณาว่ามันถ่องแท้หรือยังมันดีหรือยัง ถ้าเกิดเราใช้คำที่ไม่เหมาะสมในสถานที่ต่างๆมันก็จะเกิดเรียกว่าปม
ครับ
ปมเด่น
อืม
ปมเด่นนะในที่ตรงนี้ก็คือปมดี
ครับ
เราพูดดีคิดดีปฏิบัติดีเรามีแต่สิ่งดีในกายในวาจาในจิตใจออกมานั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
แต่ถ้าปมด้อยคือการกระทำของแต่ละบุคคลคำพูดของแต่ละบุคคลนั้น ทำแล้วทำให้คนอื่นเสียหาย
ครับ
ทำให้ผู้อื่นเสียหายทำให้ผู้อื่นเสียใจให้เขาชิบหายให้เขาเดือดร้อนอย่างที่อาตมาภาพพูดอย่างนี้นะอาตมาภาพพูดในฐานะนักบวช ธรรมะนี่แหละคือธรรมชาติอาตมาพูดเป็นธรรมชาติ
ครับ
ว่าการจะพูดอะไรก็แล้วแต่เราต้องพินิจพิจารณาเราจะเป็นนายเราต้องเป็นนายของคำพูดไม่ใช่คำพูดเป็นนายเรา
ครับ
เราพูดอะไรไปแล้วนำเสนออะไรไปแล้วนะเด็กเดี๋ยวนี้เยาวชนคนของชาติสังคมที่เขาถูกพัฒนาแล้วยกยกระดับสภาวะสภาพจิตใจแล้วความนึกคิดพิจารณาเขาได้อบรม ผ่านการอบรมแล้ว
ครับ
เขาจึงเอานำมาใช้เราจะใช้คำพูดในสถานที่ต่างๆเราจะประพฤติตัวประพฤติตนต่างๆในในในที่เราไป เราไม่ใช่เอาคำหยาบคายไปพูดในสาธารณะนะหรือว่าในที่สาธารณะคนที่เขาผ่านการอบรมมาแล้ว
ครับ
เขาได้ฝึกจิตฝึกใจมาแล้วบางคนใช้คำหยาบคำคายนะเรียกว่าไม่เหมาะสมต่อนะสื่อนะออนไลน์หรือสังคมหรือว่าโลกโซเชียลตอนนี้
ครับ
มันจะจำกันไปเยอะแยะ
อืม
ถ้าเกิดเราพูดดีมันก็เป็นมงคลกับปากพูดมากนะ
ครับ
แต่เรามากด้วยสาระอย่าอย่ามากด้วยไร้สาระ
อืม
ถ้าพูดไปแล้วคนอื่นเขาจะเสียหายชิบหายไหม
ครับ
พูดไปแล้วตัวเองจะเดือดร้อนไหม
ครับ
สังคมเนี่ยมันมีทั้งคนรักและคนเกลียด
ครับ
เรียกว่าโลกกระทำแปดคือมียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภมีสรรเสริญก็มีนินทา บางคนชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง
ครับ
บางคนรักก็รักเราไม่หมดชอบเราก็ชอบเราไม่หมด
ครับ
เราจะทำอะไรแล้วแต่จะคิดต้องพิจารณาก่อนเขาบอกว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา
ครับ
นะถ้าเสียพวกก็เสียพรรค
อืม
นะเสียทั้งพวกก็เสียทั้งพรรค
ครับ
ถ้าเสียคนรักก็เสียเพื่อน
อืม
เราจะมีพวกในพรรคเนี่ยถ้าเกิดคนหนึ่งคนใดเนี่ยทำให้พรรคนั้นเสียหายการเมืองนั้นเสียหาย
ครับ
คนมันพูดไม่เลิกอีกสิบปีมันก็พูดไม่เลิก
ครับ
ไอ้พรรคนั้นไม่ดีไอ้พรรคนี้ไม่ดี
อืม
เนี่ยเขาบอกว่า อยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังวาจา
ครับ
ถ้าเกิดว่าพูดเราพูดไม่ดี
ครับ
นะเรียกว่า ถ้าพูดดีนะมันก็ดีถ้าพูดไม่ดีมันก็จะเป็นภัยกับตัวเรา เขาบอกว่าเสียพวกนะไอ้พวกคนหนึ่งคนใดถ้าไปพูดไม่ดีทำไม่ดีเสียพวกก็เสียทั้งพรรค
ครับ
ถ้าเสียคนรักก็เสียเพื่อน
อืม
เราจะมีเพื่อนคนดีๆสักคนหนึ่งคนพิเศษของเรา
ครับ
ที่เราไว้เนื้อเชื่อใจได้ บางคนเราคบกันมาห้าปีสิบปียี่สิบปี และบางคนก็มาหักหลังกันเอง
ครับ
เรียกว่ามาทำลายล้างทำลายเราได้ยามที่เขาไม่ได้ถูกยกระดับสภาวะสภาพจิตใจ
ครับ
คนเรามันเป็นมนุษย์ยังมีกิเลสตัณหาราคะยังมีความโลภ มีความโกรธความหลงบางคนอยากรวยอยากสวยอยากงามอยากเป็นอยากเด่นอยากดังอยากมั่งอยากมีอยากสีอยากสุขอยากสนุกมันทำได้ทุกอย่าง ทำให้คนเสียหายให้คนชิบหายได้ทุกอย่าง
ครับ
เรียกว่าเงินบางครั้งเนี่ยมันก็ซื้อใจคนได้บางคนบางคนก็ซื้อใจไม่ได้ นี่แหละสังคมเราตอนนี้โยมอาจารย์
ครับ
การที่เราจะอยู่ในสังคมนั้นเราให้ระวัง ระวังอะไรเขาบอกให้ระวังความคิด
ครับ
เราคิดกับคนอื่นเขาไม่ดีคิดจะทำร้ายเขา เนี่ยอย่างผมเนี่ยสมมุติว่านะ
ครับ
ถ้าเกิดผมเนี่ยเรียกว่าใจไม่ซื่อนะเรียกว่าใจคดทรยศต่อเพื่อนฝูง
ครับ
นะเรียกว่าหลอกให้เราไปเสียหายให้เราไปเสียทรัพย์แนะนำให้เราไปชิบหายทรัพย์
อืม
นะ หลอกให้เราไปทำนู่นทำนี่บางคนมันก็คดโกง
ครับ
รู้ว่าบอกว่ารักเพื่อนรักเพื่อนเจอกันแต่มันไอ้เพื่อนรักมันก็ทำเราได้เหมือนกัน
อืม
นะที่เราเราเราไม่อย่างรู้หรือเราไม่ได้ตรวจสอบอะไรแล้วแต่นะเราจะไว้ใจใครไม่ได้อย่างอโยมอาจารย์ทำงานเนี่ย
ครับ
ทำงานโรงงานหรือว่าทำเจ้าของเป็นเจ้าของบริษัท บางคนเครื่องเนี่ย มันเสียเสียจริงแต่มันบอกกับเจ้านายว่าตัวนี้ถ้าไปทำใหม่เนี่ยสี่แสนห้า
ครับ
แต่เรื่องจริงมันทำประมาณแสนแปด
อืม
อีกสองแสนกว่ามันเอาไปกินแล้วเขาเรียกว่าเพื่อน เพื่อนเพื่อนกินเพื่อนกันเพื่อนรู้ไม่ทันเพื่อนกันเอาไปกิน
ครับ
บางครั้งบอกว่ารักเราให้มันขนาดไหนก็ตามทีเราจะช่วยมันที่ไหนก็ตามที นะมันก็ยังไม่ซื่อสัตย์ต่อเรา มันก็ยังเป็นที่ไว้วางใจไม่ได้
ครับ
บางคนเนี่ยโยมว่ารักรักไว้เนื้อเชื่อใจให้ควบคุมดูแลกิจการงานนั้นๆ แต่แล้วมันก็ทำซะเอง
อืม
มันคิดคดทรยศได้แม้กระทั่งคนที่มีอุปาราอุปการะคุณคนที่ทำคุณให้เราก่อน เราจะให้มันเท่าไหร่มันก็ไม่รู้จักพอแล้วบางทีเราจะว่าจะเอ็ดจะพูดอะไรไปเขาบอกว่าพูด อะไรนิดอะไรหน่อยก็ขึ้น จะทำอะไรหน่อยก็โกรธ
ครับ
ยามที่มันไม่พอใจเราเนี่ยโยมในสังคมใบนี้แม้แต่ว่ารักกันคบกันมาทำงานร่วมกันมาไม่รู้กี่สิบปีแต่มันก็ยังคิดคดทรยศได้ บางทีเอาเราไปพูดให้สัตว์เสียเทเสียให้เจ้านายเสียหายให้ผู้นำเสียหายให้คนที่รักเราเสียหาย นะถ้าเกิดพูดไปแล้วก็เหมือนกับคนที่ก้าวร้าว
ครับ
ก้าวร้าวในสังคมนี้แล้วสังคมนี้ในโลกต่างๆเนี่ยก็จะตีค่าตีตีราคาเราว่าเราเป็นคนที่ ไร้การศึกษา ขาดการอบรม
ครับ
บ่มนิสัย
ครับ
จึงกลายเป็นคนก้าวร้าว พูดอะไรนิดอะไรหน่อยไม่มีสัมมาคารวะการที่ใช้อยู่ในสังคมเนี่ย ในยุคนี้สมัยเนี่ยในสังคมนี้คุณจะพูดอย่างไรและสังคมตรงนั้นเราควรจะทำตัวอย่างไร
ครับ
เราไม่ใช่เอาสันดานนิสัยผ่านสันดานหยาบอาเรียกว่าไม่ได้ถูกพัฒนายกสภาวะสภาพจิตใจแล้วเอาไปใช้กันในสังคมที่เขาพัฒนาแล้ว
อืม
นะ
ครับ
ที่เขาพัฒนาแล้วเราต้องดูตัวและดูใจของเราว่าเรากำลังทำอะไร
ครับ
เราจะมีใครดีๆสักคนเนี่ยเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยเราควรจะเก็บเขาไว้
ครับ
รักษาเขาไว้
ครับ
นะแล้วเราจะพูดอะไรจะนำเสนออะไรก็ตามที เราต้องพิจารณาใช้สติปัญญาว่าพูดไปแล้วมันจะมีภัยมาถึงตัวไหม ไม่ใช่พูดคำหยาบคายพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ
ครับ
พูดเอาเรียกว่าเอามันปากอะ
อืม
แต่ทำนำความชิบหาย ให้คนอื่นเขาเสียหาย
ครับ
ต้องระวังด้วย
ต้องระวัง
นะต้องระวังด้วยเดี๋ยวก็จะมันก็จะมีการฟ้องร้องกันต่างๆที่โยมอาจารย์เห็นในโลกโซเชียล
ครับ ครับ
นะในสื่อต่างๆ
ครับ
ต้องมีการฟ้องร้องฟ้องร้องกันก็ที่ห้าล้านสามล้าน
อืม
เพราะว่าเขาเอาข้อหาหมิ่นประมาท
ครับ
นะมาพูดแล้วรู้จริงมั่งรู้ไม่จริงมั่งดันเสือกรู้
ครับ
พูดไปให้เขาเสียหาย
อืม
อ่าเรียกว่าสื่อแล้วคนที่เขาชมข่าวไปแล้วเขาก็เสพข่าวไปแล้ว
ครับ
นะจะเป็นจะจะเป็นจะตายเขาเสพไปแล้วจะจริงจะเท็จเขาฟังไปแล้ว
ครับ
บางคนเขาไม่รู้ไอ้เรื่องนี้เป็นจริงไม่จริงเรื่องนั้นจริงไม่จริง
ครับ
นะเอาไปพูดกันให้บุคคลอื่นเสียหาย
ครับ
แล้วแล้วจะทำยังไงต่อเมื่อคนทั้งโลกคนทั้งประเทศอ่ะ เขาเสพข่าวนี้ไปแล้ว
อืม
แล้วเราจะไปแก้ต่างยังไงได้ความเสียหายก็บังเกิดเกิดทั้งตัวเราด้วย
ครับ
เกิดทั้งผู้อื่นด้วยที่เราได้ใส่ร้ายป้ายสีเขาหรือพูดจากับเขาไม่ดีนะพูดหยาบคายหยาบโลนให้เขารับความเสียหาย
ครับ
เมื่อคนทั้งประเทศเขาเสพข่าวไปแล้ว
ครับ
จะจริงไม่จริงเขาก็ต้องคิดละถ้าไม่จริงเขาจะพูดแล้ว
ครับ
แต่บางคนไอ้ที่พูดไปพูดไม่มีความจริงเลย
ครับ
นะพูดให้สถานที่นั้นนะสมาคมนั้นวัดนั้นพระองค์นั้นโยมคนนี้เสียหายแล้วแต่
ครับ
จึงบอกว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังวาจา
โอ้
เราเป็นมนุษย์นะเป็นสัตว์ที่ต้องเสพต้องสมสู่อยู่ร่วมกัน
ครับ
เราจะทำอะไรนึกถึงใจเขาใจเราอกเขาอกเราอกเต่าตะภาพน้ำ
ครับ
ไม่ใช่พูดสมันปากนะดุดาว่าคนนั้นคนนี้ดีเข้าตัวชั่วให้คนอื่น
ครับ
นะแล้วสิ่งสำคัญเยาวชนเนี่ยโยมอาจารย์
ครับ
มันเสพข่าวไปแล้วมันก็จะจำแบบผิดๆไป
อืม
เด็กเหมือนผ้าขาวเมื่อเราไปใส่สีตีไข่เราไปพูดอะไรที่ไม่ดีในสังคมในโลกโซเชียลต่างๆมันก็จะจำเอาแต่สิ่งที่ไม่ดีไป
ครับ
เอาไปใช้ในวันหน้าบางคนเนี่ยเดินทางผิด ลิไปเสพยาบ้า นะพูดจาก้าวร้าวผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
นะบางคนนำเสนอนะบางสื่อบางรายก็ตามทีจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าได้นึกนะเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองขอให้ได้ข่าวมาหรือขอให้ได้มีข่าวทำแต่เราจะนำเสนออะไรแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนั้นขอฝากไว้บรรดาน้องๆหนูๆหรือว่าหนุ่มๆนะที่เป็นช่างภาพช่างข่าวก็ตามทีเราพยายามทำความดีไว้ลูกเอ้ยเราพยายามทำความดีไว้พยายามพูดดีคิดดีปฏิบัติดีนำเสนอแต่สิ่งดีๆให้วจีเพราะพูดสนอไพเราะหูและแม้รายการนาต่างๆหรือว่าช่องต่างๆหรือว่าใครจะทำนาเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเรียกว่าตั้งเพจตั้งไลน์ขึ้นมาเราจะพูดจะจาอะไรในสังคมคนเขาดูไปทั่วประเทศนะ
ครับ ครับ
เขาดูไปทั่วประเทศถ้าไม่จริงเราไปพูดให้จริงเขาก็จำในสิ่งที่ไม่จริงไป
ครับ
แต่สิ่งดีๆเราต้องนำเสนอจะพูดจาจาอย่าใช้คำหยาบคายอย่าพูดส่อเสียดอย่าพูดเพ้อเจ้อ
ครับ
นะนี่เป็นการทำร้ายทำลายกัน
ครับ
นะอย่าเอาแต่มันปากเอาแต่ความสนุกคึกขนอง
ครับ
เราต้องใช้สติใช้ปัญญาเยอะๆ
ครับ
สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวหิริคือความละอายโอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาป
ครับฮะ
เมื่อพูดไปแล้วมันก็เป็นทุกข์ใจ
นี่คือธรรมะของนะหลวงพ่อเจี๊ยบนะฮะ
ครับ